ก็ต่อไปนี้นะคะจะเป็นเวลาของ คำพยานกับเพลงพิเศษนะคะก็วันนี้นะคะหนูจะเริ่มต้นที่คำพยานนะคะขอเรียนเชิญคุณปิ๊กนะคะขึ้นมาเป็นคำพยานนะคะ
ครับสวัสดีครับผมก็ชื่อบิ๊กนะครับ ก็ อยู่บ้านเตือนใจรักนะครับ อยู่บ้านเตือนใจรัก ก็ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ นะครับตอนนี้ก็ทำงานไปด้วยก็ แต่ก่อนผมก่อนที่จะรู้จักพระเจ้านะครับผมก็ ไม่เคยทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันครับไม่เคยแบบว่า ทำอะไรก็คือแบบว่าไม่ได้เกรงใจคนอื่นหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ พอมาตอนนี้ มาได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็ มีความแบบถ่อมใจในแบบหลายๆสิ่งครับถ่อมใจกลัวว่า คนที่เขาแบบว่า ฝากงานให้เราหรือว่า คนรอบข้างอะไรเงี้ยพี่น้องอะไรเงี้ย จะแบบว่า แต่รู้สึกแบบว่าไม่ดีไปด้วยครับก็เลยแบบว่า มาตอนนี้ก็คือจากที่ผมแบบว่า ไม่เคยทำงานได้แบบว่า ทำบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก่อน ไป สักอาทิตย์หนึ่งเงี้ยไปสักประมาณวันสองวันอะไรเงี้ยครับ แต่มาตอนนี้ก็แบบว่า ทำได้ทุกวันนะครับทำได้ทุกวันก็ จะลาหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับวันอาทิตย์ก็คือจะมาโบสถ์ มาที่โบสถ์ใจสมานครับ ก็ขอขอบคุณพระเจ้าครับที่แบบว่า เปลี่ยนแปลงผม ได้ครับก็คือทำให้ผมแบบว่า มีจิตใจที่ถ่อมต่อพระเจ้าด้วยครับ ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ก็เมื่อเราถ่อมใจลงนะคะ เหมือนที่พระเจ้าบอกไว้นะคะท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านะคะ ก็ต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณเอกค่ะขึ้นมาเป็นคำพยานนะคะ
ครับผมเองนะครับ ผมต้องกล่าวเลยว่าก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้าก่อนนี้ผมว่าทั้งเสพยาและทั้ง ค้าด้วยอะไรด้วยมาตั้งแต่วัยรุ่นเลย ก็ พอผมได้มารู้จักพระองค์ข้างในแล้วก็ พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนนี้ผมก็เป็นคนพูดคำหยาบมาตลอดด้วยแต่ไม่ได้พูดสุภาพแบบนี้ ก็ พระองค์เปลี่ยนแปลงผมตรงที่ว่า ผมตระหนักถึงความผิดบาปครับ ว่ายาเสพติดมันทำลายผมคือผมเสีย ลูกสองคนภรรยาครอบครัวผมแตกแยกหมดเลยนะ ก็คือ ผมเอาใจใส่กับยาเสพติดมากกว่า โดยที่ไม่ค่อยได้สนใจลูกเลยแล้วก็ภรรยาด้วยนะ เมื่อพอผมถูกจับเข้าไปอยู่ข้างใน คราวนี้ก็ได้รู้แล้ว ไม่มีสิ่งใดแล้วไม่มีใครแล้วที่อยู่ข้างเรา เพราะเราก็ทำไม่ดีกับเขามาด้วยนะไม่มีความดีด้วยอะไรด้วยก็จนได้รู้จักพระเจ้าข้างในครับแล้วก็ผมก็ คือตระหนักถึงว่าเป็นรักอันมั่นคงที่สุดแล้วที่ผมจะ ทดลองและทดสอบดู ว่าจะรักพระองค์แล้วพระองค์ก็เหมือนทรงเรียกครับ ว่าที่ผ่านมาถ้าผมยัง เหมือนกับว่า ถ้าผมยังมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ผมไม่น่ารู้จักพระเจ้าได้เพราะผมจุ่มอยู่ในความบาปมานานมาก แล้วก็ เมื่อผมมารู้จักพระเจ้าแล้วพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนแปลงผม ปฏิเสธทุกอย่างเลย ที่เคยทำให้ผมล้ม ปฏิเสธยาเสพติดทุกชนิดผมกล้าพูดเลย ไม่ว่าจะบุหรี่ ยาเสพติดทุกประเภทที่ผมเคยเสพเคยใช้มาผมไม่เอาแล้วเลยผมปฏิเสธและ ผมไปหาคุณแม่เมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี้ย คุณแม่ผมชรามากแล้วแล้วผมเป็นลูกสุดท้อง คือเขาก็เห็นผมอะแย่ตลอด แม่ผมเป็นคริสเตียนนะครับแม่ผมเป็นคริสเตียนมาก่อน กับหลานชาย แต่ตอนนั้นผมไม่รู้จักพระเจ้าผมก็ยังมองว่าไม่เข้าใจ ยังไม่พระองค์ยังไม่เรียก จนผมกลับอีกครั้งหนึ่งแม่ผม บอกว่า ลูก หนูตายแล้วเกิดใหม่แล้ว หนูเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ทุกวันนี้หนูรอดแล้ว ปลื้มใจมากครับที่แม่พูดแบบนี้แม่พูดแบบหนุนใจผมอะ ซึ่งแบบแม่บอกว่า แม่ไม่คิดเลยว่าหนูจะเลิกทุกอย่างได้ด้วยความที่ผมเห็นสีหน้าของเขาอะนะคือเขาผิดหวังกับเรามาแล้วอะไม่คิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ได้เมื่อผมมารู้จักเส้นทางพระองค์ คุณแม่ก็อวยพรผมแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมาย ตื้นตันมากซึ่งผมเห็นรอยยิ้มของแม่ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ใน เรือนจำนะครับว่า ผมภาวนาผมอธิษฐานว่า ผมคือมันมีหลายคนที่ผมเคยได้ยินเรื่องว่าเขาสูญเสีย คุณพ่อคุณแม่ระหว่างติดคุกใช่ไหมครับแล้วไม่อะไรเงี้ยผมก็กลัวมากๆเลยแม่ผมชรามากแล้วผมกลัวว่า เขาจะเสียเขาไปเขาจะเสียชีวิตผมอยากขอทำดีครั้งนี้เพื่อให้เขาได้เห็นตอนเขาเป็นๆเนี่ยว่า ผมเปลี่ยนแล้ว ผมพอแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าอวยพร พี่เอนะคะ ก็ เหมือนที่พระคำพระเจ้าบอกไว้นะคะท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้านะคะอาเมน ต่อไปนี้นะคะจะเป็นเพลงพิเศษนะคะเรียนเชิญคุณโอ้คุณสุเจคุณอ่านและก็คุณจรนะคะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ ถวายเพลงพิเศษนะครับ ไม่ได้มานานแล้วครับก็ติดงานหลายๆอย่างครับ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าเผชิญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ฮาเลลูยา
Yeah.
ฮาเลลูยา